ได้ 649
กามิน โชว์
อันนี้จะผัดผักบุ้ง
ว้าว
You show เลย You show cooking
โอเค you want to do it? Okay, I make a little down for you.
I'm กลัว
ไม่ต้องกลัว อยู่กับแน็กน่ากลัวกว่า
เออมีน่ากลัว
อันตรายอันตราย
มีอันตราย
โอเค you hot and spicy?
Yes.
โอเค อันนี้ garlic นะ
Today ไม่มี taste ฮอลแลนด์นะครับ
โอเค many garlic and chili นะ
Three.
โอเค
เดี๋ยวไม่เห็นสองคน
น้ำพริกปลาสลิดนะฮะเปิดใหม่แล้วกันนี่
อ้าว กูซูมไงไกลกว่าเดิมอีก
เอากันให้เห็นเลยนะฮะ
โอ้
มาให้เดี๋ยวซูมเดี๋ยวไม่เห็นแป๊บนึง
หอมมาก
오
นี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวก็เห็น
พอ
กำลังเถียงกันอยู่เรื่องซูมนะครับหลังกล้องนะครับผมให้มึงซื้อระบบซูมแล้ว
นี่นะเห็นเลย นี่
จริงหอม
หอมมาก
Good
ไม่ได้เซ็ตนะ
good smell.
ไปจัดการ
ครับ
นี่ครับมีครั้งที่แล้วคนบอกว่าสั่งมากินอร่อยจริงๆนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผม
จริง
วันนี้เราทำเมนูอะไรคะ
วันนี้ผัดผักบุ้งก่อนครับ
ว้าว
ผัดผักบุ้ง
ไฟแดง
อันนี้ทำไงให้หายค้างได้บ้างเบส
ตั้งไว้เลย เอาไว้ให้หมดเลย
와, 아, 모닝글로리 볶음. 진짜로?
หอมมากอะค่ะ
โอ้ยฝีมือแม่สีเรือน
คนอยู่ตรงเนี้ยหอมจัง
찰리 롬랭 be careful.
ใจเย็นๆฮะ
นี่ลมไม่แรงนะครับผม
อันนี้ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง
นี่ลมไม่มีนะครับ
เต้าเจี้ยวนิดนึง
เดี๋ยวหมีมันวิ่งมาสอย
เพื่อนๆคะกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปเก็บโค้ด
ก็จะผัดหมดนะครับ
โอ้ต่อไปไฟแรงๆหน่อยไฟแรงกว่านี้หน่อยได้ไหม
ส่วนลด TikTok มาด้วยนะ
เร่งให้แรงเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาจริงๆหนึ่งกระปุกอ่ะ
ข้างไหนไฟข้างไหน
ถ้ากินแบบดีๆกินเพลินๆนี่วันสองวันหมดแล้วนะ
มันไปช็อตเลยนะครับ
เพื่อนๆตุนได้เลยนะคะ
คือมีแค่ข้าวเปล่าแล้วเอาไปคลุกกับข้าวก็อร่อยแล้วว่า
โอเค
ไม่เลยจะบอกว่าสงกรานต์เนี่ย
อันนี้นะครับใส่สัก2 ช้อนก็พอ
คือ กินกับน้ำขาวน้ำเหลืองน้ำแดงน้ำสารพัดน้ำ
เดี๋ยวน้ำเหลืองมันแปลกๆเจ๊ ปูจะไปกินกับน้ำเหลืองซะแล้ว
น้ำเหลืองน้ำแดงว่ะ
เจ๊ปูจะไปกินจานน้ำพริกไปกินกับน้ำเหลืองซะแล้วอ่ะ
เจ๊ปูชอบน้ำขาวน้ำเหลืองชอบมากค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ครับ
เจ๊ปูชอบกินเก๊กฮวยใส่โซดานะคะ
เก๊กฮวยที่มันซ่า
เก๊กฮวยซ่า
เกือบถูกแล้ว
โชว์ด้วย
ยังไม่สุกยังไม่สุกยังไม่สุก
ไม่มันแรงมันแรง
ไม่เป็นไรแรงไปเลย
มันแรงมันแรงมันแรง
อย่างของฟ้านะคะกระปุกเดียวนะฟ้าได้
แรงไปเลยตั้ง ไม่
234จาก 329นะคะเพราะว่านี้มีโค้ดส่วนลด TikTok ด้วยนะ
ให้มันไหม้คามือพี่ก่อนเดี๋ยวมันไหม้คามือผม
เอามาทำให้
ชนแก้วกันนะคะ
เริ่มคอแห้งแล้วพี่ปู
สงกรานต์นี้เราต้องมีติดไว้นะคะ
มันเหมือนจะไหม้นะ
มันไหม้มันแรงมันแรง
เออ
สงกรานต์นี้เราต้องมีติดบ้านไว้นะคะเวลาเรามีแบบน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยเราก็จิบจิบกินแบบแก้มแก้มกรุบกรับกรุบกรับได้เลยนะคะ
ใช่
กระทะมันดูไม่ค่อยเป็นใจอ่ะโอเค
น้ำซ่าๆกับน้ำพริกกรอบๆมันอร่อย
ใช่
ยังอีกแป๊บนึงพี่ไม่ร้อนนิ้วเหรอครับ
ไม่จับได้เลย
โอ้ยน่ากินน่ะหอมอ่ะ
โหน่ากินมาก บอสคือลงมือผัดเองนะคะ
บอสผัดน่ากินมากอ่ะ
จริงๆเฮ้ย
บอส
โอ้ น่ากินมากเอาจริง
เราต้องเสี่ยงดวงกันไปนะฮะแค่นี้จบ ใครไม่มีเต้าเจี้ยวไม่เป็นไรใส่น้ำมันหอยนิดเดียวพอแล้วก็ใส่น้ำพริก2ช้อนหรือไม่ก็3ช้อนมากสุด
ร้อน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 แป๊บนึง
จบข่าว นะ แค่นี้เลยแค่นี้เลย แผนกล้างกระทะ
เพื่อนๆอยู่ตรงนั้นหิวคนที่อยู่หลังกล้องนี่หิวกว่าค่ะกลิ่นก็หอมมากค่ะ
ผัดไว้ให้แล้วครับตรงนั้น
น่ากินมาก
ที่จานคุมอยู่ครับตรงข้างไข่
หือ
เอาแล้ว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 ขอตะกร้าเยอะๆนะคะ
ผู้ติดตามก็
นี่เราชวนน้องๆเข้ามาเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
ยังนะครับผมยัง
ช่วงนี้เป็นช่วงดื่มด่ำฮันนีมูนกับคู่รัก คุณไปกิน eat together
อร่อย
Eat together with him.
ปูอยากกินปู
I want
I want
ร้อนร้อนร้อน
โอ้โหน่ากิน
อร่อยไหม
ไฟไงพี่
ไม่เอาเนื้อถึกแล้ว
จริงเหรอนี่ขนาดไม่ได้ร้อน
อร่อย
เปิดแฟลชจะช่วย
진짜 찡찡. I like the morning glory.
อร่อยอร่อยเฮ้ยใครปิดผาลำเมื่อวันนี้ ร้อนมากเลยไม่มีผาลำวันนี้ อร่อยไป
โปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลืออีกประมาณ 1,000 ใบนะฮะเหลือ234 บาทใครจะรับเชิญเลยนะฮะ
เพื่อนๆคะตอนนี้1กระปุกจาก259เหลือแค่ 234
มาเร็วๆวิ่ง มาคุยกับผมนี่
ถ้า3กระปุกอะค่ะจาก699ตอนนี้เหลือแค่649 บาทเองนะคะ
เปิดไฟครับ
เพื่อนๆซื้อไปเลยเนี่ยจะมีรส original นะคะแล้วก็จะมี
ต้มยำ
รสต้มยำ
แล้วก็รสหนังไก่กรอบ
แล้วก็มีหนังไก่กรอบนี่
อยากให้เพื่อนๆได้กินจังเลย
3กระป๋อง3กระปุกเอาไปเลยทุกรส ราคา
วันนี้ไม่ต้อง
649 บาทเองค่ะ
I like chop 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 จริงๆ
เพราะว่าใช้ไอ้นี่ไงส่วนเลิศ
บอกว่าวันนี้ไม่ต้องแบบมาตัดสินใจซื้อง่ายผมบอกให้เลยว่าอร่อยจริงนะแล้วก็ขอคำยืนยันจากคนที่เคยสั่งไปจริงว่าอร่อยจริงไหมด้วยหลายคนบอกผมว่าอร่อยจริงนะครับเป็นน้ำพริกที่กินง่ายแล้วก็รสชาติดีที่สำคัญคือไม่มีผงชูรสนะครับย้ำเรื่องนี้
มีต้นหอมมีอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไงไป
ไม่ได้เอามาเลย
ไปเด็ดแถวเนี้ยเดี๋ยวก็จะ ใครที่ชอบน้ำพริกนะครับ คุณซื้อไปกินกับอะไรก็ได้ กินกับข้าวที่เพื่อนๆทำไว้อะไรเงี้ยแล้วก็กินไม่ว่าจะเป็นไปใส่บะหมี่ก็ได้ อันนี้ถ้าเป็นบะหมี่คือเมนูอะไรนะพี่
อันถ้าเป็นจริง ๆ แล้วใส่กับบะหมี่สำเร็จรูปได้เลยทุกยี่ห้อ
คือจริงๆต้มบะหมี่สำเร็จรูปเสร็จก็คือใส่ไปได้เลย
แต่วันนี้เราจะทำแบบพิเศษก็คือเราจะใส่คงใส่ไข่ของเราตาม
Here. เก่งมาก
ขามู you taste ฮอลแลนด์เนี่ย หยอกหยอกแหมรู้แปลว่ารู้ตัวอยู่ เออ
You die.
ผมบอกว่าบอสเก่งจังนะครับผมทำน่ากินมากนะครับผม
Food name. Charlie, food name what?
ต้มยำกุ้ง
จริง
จริง
อ้าวต้มยำกุ้งจริงเหรอพี่
ไม่ต้มยำปลาสลิดคลุกคลิก แต่มันร้อนมากๆนะฮะ มันร้อนมากๆ ใส่ลงไปอ๋อ โอเค
หิวแน่นอนใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมหิวแน่นอนนะฮะ
I can eat.
Yes
อ๋ออยู่ต้องเป่ากันด้วยนะ
later later
เป่าภาษาเกาหลีอะไรอะเตีย
นี่
그 뜨거우니까 조심하시라고 고르고 드시라고 하셨어요.
ยา
네, 뜨거운 거 잘 먹어요, 저.
กามินกินของร้อนเก่งอยู่แล้ว
โอเค จัดไปเอาให้ปากพองเลย